พี่อาร์มถ้าพี่อาร์มจะเลือกคอนโดสักห้องหนึ่งอ่ะพี่อาร์มอยากได้ประมาณไหน
คือจริงๆอ่ะพี่อ่ะอยากได้ห้องที่มันโปร่งๆนะ
อือหือ
แล้วก็แบบหน้าต่างบานเต็มๆหน่อยเพราะว่าพี่ชอบนั่งทำงานแล้วก็เห็นวิวแบบในเมืองแบบเนี้ย
อ่ะงั้นห้องนี้ต้องตอบโจทย์พี่อาร์มมากๆเดี๋ยวเบนจะพาไปดูห้อง one bedroom extra และนี่แหละค่ะคือห้อง one bedroom extra ที่เบนนำเสนอพี่อาร์มนั่นเอง
อืมห้องนี้พี่ชอบมากเลยนะน้องเบน
อ่ะใช่เพราะว่าตอบโจทย์พี่อาร์มทั้งในเรื่องของวิวตรงระเบียงด้านนี้เชื่อมต่อไปจนถึงวิวในห้องนอนที่ให้กระจกแบบเต็มบานพี่อาร์มจะมองอวิวด้านนอกได้แบบสามร้อยหกสิบองศาคือแบบกู๊ดวิวมากๆ
คือจริงๆต้องบอกว่าตรงมุมเนี้ยเป็นมุมที่พี่ชอบมากๆเพราะว่าความสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตรเจ็ดสิบเลยซึ่งขนาดตัวพี่เองอ่ะ สูงขนาดเนี้ยยังรู้สึกโปร่งมากๆเลยอ่ะแล้วก็มุมเนี้ยเป็นมุมที่เป็นวางโต๊ะทำงานได้คือจริงๆมองเห็นวิวขนาดเนี้ยโห ด้วยความเป็นส่วนตัวคือชอบทำงานอยู่แล้วอ่ะนั่งทำงานโหสบายมากเลยอ่ะ
มาถึงด้านนี้นะคะพี่อาร์มของเบนซ์เนี่ยจะให้เป็นตู้เสื้อผ้าเต็มบานแบบนี้นะคะความจุเสื้อผ้านี่เยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นตู้ built-in หรือว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้นะคะยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะห้องนอนเนี่ยสามารถเดินเชื่อมต่อกับห้องน้ำได้อย่างสบายๆใกล้แค่นี้เองค่ะ และในจุดนี้นะคะเรายังจะแถมตู้ built-in ให้แบบนี้ด้วยนะคะพี่อาร์มจะมานั่งชิลทำอาหารได้แบบเลิศมาก
โอ้ยเบนซ์พี่ชอบมากเลยเนี่ยมีมุมให้พี่จิบไวน์ด้วยนะ
ใช่โต๊ะตรงนี้ตอบโจทย์พี่อาร์มมากๆเลยสามารถทานข้าวทานไวน์จิบตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ
คือห้องนี้ตอบโจทย์กับพี่มากๆเลยนะแต่สำหรับเบนซ์น่ะพี่ว่ามีหนึ่งห้องที่ตอบโจทย์เบนซ์เหมือนกัน ห้องนี้เลยครับน้องเบนซ์เป็นห้องแบบ one bedroom plus ขนาดสามสิบสี่ตารางเมตรซึ่งพี่คิดว่าห้องนี้น้องเบนซ์ต้องชอบมากๆแน่ๆเลยเพราะว่าเป็นสองห้องนอนเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับน้องเบนซ์ห้องนี้จะเป็นห้องมุมที่น้องเบนซ์ต้องการมากๆเลยนะครับ
อือหือเห็นวิวแล้วสวยมากเลยอ่ะพี่อาร์มได้หน้าต่างข้างๆแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมและที่สำคัญนะครับห้องนี้จะเป็นความพิเศษมากๆเลยจะมีเฉพาะห้องมุมและก็เพียงชั้นละสองห้องเท่านั้นเองครับผม
โหพิเศษสุดๆเลยอ่ะแล้วอย่างนี้ห้องนอนอยู่ตรงไหนอะคะพี่อาร์ม
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเชิญด้านนี้เลย
ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องเบนซ์พี่อาร์มพาน้องเบนซ์เข้ามาชมห้องนอนสวยๆหรูๆแบบนี้เลย
โหสวยมากพี่อาร์มแถมยังกว้างมากๆด้วยอะค่ะห้องนอน
ครับผมคือจริงๆต้องบอกว่าโครงการของเราเนี่ยเราจะให้เป็นตู้เสื้อผ้ากระจกใสแล้วก็มี แอล อีดี
อืม
ส่องสวยๆแบบนี้เลยนะ
ดีเลย
และที่สำคัญนะจะมีโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้ให้กับน้องเบนซ์ด้วยชอบไหมครับ
โหพี่อาร์มตอบโจทย์เบนมากๆเลยอะค่ะแล้วที่ว่ามีสองห้องเนี่ยอีกห้องหนึ่งทำอะไรได้บ้างเหรอคะ
คือจริงๆอีกห้องนึงอยากจะเป็นห้องพลัสนะคือน้องเบนซ์สามารถทำเป็นห้องทำงานแล้วก็ห้องไลฟ์สดสวยๆหรูๆได้เลยนี่เลยห้องพักของเราคือจริงๆพี่บอกว่า
อืม
พี่อะชอบนั่งทำงานในบริเวณนี้มากๆนะสบายมากๆเลยแล้วก็มุมสำหรับน้องเบนซ์นะพี่ว่าตรงเนี้ยสะดวกมากๆในการไลฟ์สดเลยนะ
โห จริงด้วยค่ะพี่อาร์มมุมนี้นะคะยังสามารถถ่ายรูปเซลฟี่แบบนี้หรือว่าจะไลฟ์สดขายของได้แบบชิลๆเลยอ่ะ space เหลือค่อนข้างเยอะเลยตอบโจทย์เบนมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมาดูห้องตัวอย่างสวยๆแบบนี้นะคะสามารถมาพบกับเบนและอาร์มได้นะคะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเชิญครับ